สวัสดีได้จ้าพอกันอีกแล้วค่ะกับไอ้ตุ๊กตาพาฝันเข้าเขตเมืองเงินประเทศฝรั่งเศสแล้วคะล่องเรือออกมามาเข้าฝรั่งเศสตอนสองเอ่อสองโมงครึ่งบ่ายสองโมงครึ่งกับเข้าเขตฝรั่งเศสก็ดีใจค่ะมาถึงแล้วนอะค่ะนนาะบันบนี้ก็ล่องเรือไปทางใต้ของฝรั่งเศสแต่ก็ต้องใช้เวลาเป็น เป็นเดือนพุ่อค่ะอีกอันเพื่อ้นะเพราะถังไตของฝรั่งเศสกันเลยเพราะประเทศท่านใหญ่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เขาอันผ่านเบียนเยี่ยมผ่านเบียนเยี่ยมพันพอดีเขาเขตที่ว่าพันตรวจคนเนาะค่ะแต่ว่ามันเป็นอันอดีตออกคับพันบริตรวจแล้วเอ้ยพันลืมอันลืมท่ายแฟนแล้วบอกว่านอะเขากับไปก็เลยบอกว่าพ่ต้องกลับว่ะพันกระใจดีนะคะวันนี้เขาเขตฝรั่งเศสเห็นไปกำลังตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาเบิ่งพันเบิ่งนี้เลยก็ได้ ก็เลยผ่านมาเลยแฟนเอ้ยเพ่อนก็เลยล่องเรือกับไปอันพี่นาดีกับไปเฮือไทย่ายลงคลิปค่ะก็ขอบคุณทพ่านหลายๆกะมันเป็นไปเนาะคะเนาะเวลก้มอินฟลูเอนซ์เนาะค่ะเนาะถ้าว่าผ่านแล้วมันก็ผ่านเลยสินะเพื่อนก็ใจดีด้ค่ะเพื่อนก็ล่องกลับไปเอ้ยก็ได้ลง่ายประมาณสักนาทีกว่าๆแล้วค่ะโบได้ไทยอันคลิปยาวเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ฮอดฝรั่งเศสแล้วเนาะจะเด้ออันกับพี่นาดีก็ะ พักค่ะปลอดภัยทุกอย่างคะ่ะวันนี้ก็น่ะไปล่องไปอีกจักประมาณส2บสองกิโลเมตรก็ใช้เวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงกว่ากว่าคุณนี่ยคะ่ะล่องเรือก็นด้แล้วก็ที่เข้าไปอีกมันเป็นเมืองแต่ก็เอ้ยก็พันลืมเ้าแฟนเอ้ยบอกแล้วมันเป็นเมืองใหญ่อยู่ก็เลยนําไปเข้าท่าเรือตรงนั้นแล้วก็นไปนอนพักอ้อนคืนนึ่งแล้วก็เมื่ออื่นก็เดินทางต่อคะ่ะก็ เราปกันเข้าไปย่างนําเมืองเนาะคะ่ะไปเบิ่งอันสถาปัตยกรรมของเพื่อนเนาะคะ่ะเนาะเพราะว่าฝรั่งเศสท่านก็มีชื่อเสียงเนาะคะ่ะเนาะบุกอันอย่างวัดตําบลของพ่นมีประวัติศาสตร์มื่บ้าน mm hmm. เ้อะปะวันนี้ก็เอา้าเอา้ยทุกตาก็ดีใจก่ะพี่นาด,ดีแล้วก็แฟนเอวยเนาะคะ่ะเนาะก็ถึงฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณนันพี่น้องเพื่อนๆุกคนเนาะค่ะเด้อที่เข้ามาทักทายได้จ้า เอออันสุขภาพแข็งแรงทุกคนคะ่ะมะไปเที่ยวกับเอ้ยนำกันโกนกาโนเบิง้งกนากันไฟม่วนๆเนี่ยจ้ะเด้อ